หลอดลมอักเสบเฉียบพลัน Acute Bronchitis หลอดลมอักเสบเฉียบพลัน เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบของเยื่อบุหลอดลม ซึ่งเป็นท่อที่นำลมหรืออากาศที่หายใจเข้าสู่ปอด ทำให้เยื่อบุหลอดลมบวม มีเสมหะในหลอดลม ทำให้ผู้ป่วยมีอาการแน่นหน้าอก สาเหตุ หลอดลมอักเสบ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสกลุ่มเดียวกับที่ก่อให้เกิดไข้หวัดใหญ่ และติดต่อแบบเดียวกับไข้หวัด อาการ ปวดเมื่อยร่างกาย เจ็บคอ แน่นหน้าอก หนาว ไอ ไข้ หายใจถี่ การรักษา การรักษาโรคหลอดลมอักเสบเฉียบพลัน รักษาได้โดยการพักผ่อนให้มากขึ้น ทานยาเพื่อบรรเทาอาการไอหรือไข้ อาการส่วนใหญ่จะหายไปหลังจากไม่กี่วัน ควรดื่มน้ำอุ่นมากๆ เพื่อช่วยให้เสมหะออกได้ง่ายขึ้น หลีกเลี่ยงสิ่งระคายเคืองหรือสิ่งกระตุ้นให้ไอ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ กลิ่นฉุน สารเคมี ฝุ่น สารระคายเคืองต่างๆ ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบในหลอดลมมากขึ้น อาจเลิกบุหรี่ได้จากการลองเคี้ยวหมากฝรั่ง ปรึกษาแพทย์ด้านผิวหนัง ที่จะช่วยให้สามารถควบคุม หรือเลิกสูบบุหรี่ได้ ซึ่งจะช่วยให้อาการหายเร็วขึ้น ล้างมือบ่อยๆ เพื่อกำจัดเชื้อไวรัส หรือใช้เจลทำความสะอาดมือ หลีกเลี่ยงผู้ที่มีอาการเป็นไข้หวัด หรือติดเชื้อไวรัส พยายามที่จะไม่นำมือไปสัมผัสที่ปาก จมูก หรือตา การหายของโรคหลอดลมอักเสบมักจะมีระยะเวลานาน แต่อาการจะเริ่มดีขึ้นหลังจาก 2-3 วัน อาจจะมีอาการไอบ่อยครั้ง เป็นเวลา 3-4 สัปดาห์ เยื่อบุหลอดลมจะค่อยๆฟื้นตัว กว่าจะแข็งแรงเต็มที่ใช้เวลานานหลายสัปดาห์ ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีระยะเวลาแตกต่างกันไป หลอดลมอักเสบเฉียบพลัน Acute Bronchitis หลอดลมอักเสบเฉียบพลัน เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบของเยื่อบุหลอดลม ซึ่งเป็นท่อที่นำลมหรืออากาศที่หายใจเข้าสู่ปอด ทำให้เยื่อบุหลอดลมบวม มีเสมหะในหลอดลม ทำให้ผู้ป่วยมีอาการแน่นหน้าอก สาเหตุ หลอดลมอักเสบ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัสกลุ่มเดียวกับที่ก่อให้เกิดไข้หวัดใหญ่ และติดต่อแบบเดียวกับไข้หวัด อาการ ปวดเมื่อยร่างกาย เจ็บคอ แน่นหน้าอก หนาว ไอ ไข้ หายใจถี่ การรักษา การรักษาโรคหลอดลมอักเสบเฉียบพลัน รักษาได้โดยการพักผ่อนให้มากขึ้น ทานยาเพื่อบรรเทาอาการไข้หรืออาการไอ อาการส่วนใหญ่จะหายไปหลังจากไม่กี่วัน ควรดื่มน้ำอุ่นมากๆ เพื่อช่วยให้เสมหะออกได้ง่ายขึ้น หลีกเลี่ยงสิ่งระคายเคืองหรือสิ่งกระตุ้นให้ไอ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ กลิ่นฉุน สารเคมี ฝุ่น สารระคายเคืองต่างๆ ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบในหลอดลมมากขึ้น อาจเลิกบุหรี่ได้จากการลองเคี้ยวหมากฝรั่ง ปรึกษาแพทย์ด้านผิวหนัง ที่จะช่วยให้สามารถควบคุมหรือเลิกสูบบุหรี่ได้ ซึ่งจะช่วยให้อาการหายเร็วขึ้น ล้างมือบ่อยๆ เพื่อกำจัดเชื้อไวรัส หรือใช้เจลล้างมือทำความสะอาดมือ หลีกเลี่ยงผู้ที่มีอาการเป็นไข้หวัดหรือติดเชื้อไวรัส พยายามที่จะไม่นำมือไปสัมผัสที่ปาก จมูก หรือตา การหายของโรคหลอดลมอักเสบมักจะมีระยะเวลานาน แต่อาการจะเริ่มดีขึ้นหลังจาก 2-3 วัน อาจจะมีอาการไอบ่อยครั้งเป็นเวลา 3-4 สัปดาห์ เยื่อบุหลอดลมจะค่อยๆฟื้นตัว กว่าจะแข็งแรงเต็มที่ใช้เวลานานหลายสัปดาห์ ซึ่งแต่ละคนจะมีระยะเวลาแตกต่างกันไป หลอดลมอักเสบเฉียบพลัน Acute Bronchitis หลอดลมอักเสบเฉียบพลัน เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบของเยื่อบุหลอดลม ซึ่งเป็นท่อที่นำลมหรืออากาศที่หายใจเข้าสู่ปอด ทำให้เยื่อบุหลอดลมบวม มีเสมหะในหลอดลม ทำให้ผู้ป่วยมีอาการแน่นหน้าอก สาเหตุ หลอดลมอักเสบ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัส กลุ่มเดียวกับที่ก่อให้เกิดไข้หวัดใหญ่ และติดต่อแบบเดียวกับไข้หวัด อาการ ปวดเมื่อยร่างกาย เจ็บคอ แน่นหน้าอก หนาว ไอ ไข้ หายใจถี่ การรักษา การรักษาโรคหลอดลมอักเสบเฉียบพลัน รักษาได้โดยการพักผ่อนให้มากขึ้น ทานยาเพื่อบรรเทาอาการไข้หรืออาการไอ อาการส่วนใหญ่จะหายไปหลังจากไม่กี่วัน ควรดื่มน้ำอุ่นมากๆ เพื่อช่วยให้เสมหะออกได้ง่ายขึ้น หลีกเลี่ยงสิ่งระคายเคืองหรือสิ่งกระตุ้นให้ไอ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ กลิ่นฉุน สารเคมี ฝุ่น สารระคายเคืองต่างๆ ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบในหลอดลมมากขึ้น อาจเลิกบุหรี่ได้จากการลองเคี้ยวหมากฝรั่ง ปรึกษาแพทย์ด้านผิวหนัง ที่จะช่วยให้สามารถควบคุมหรือเลิกสูบบุหรี่ได้ ซึ่งจะช่วยให้อาการหายเร็วขึ้น ล้างมือบ่อยๆ เพื่อกำจัดเชื้อไวรัส หรือใช้เจลทำความสะอาดมือ หลีกเลี่ยงผู้ที่มีอาการเป็นไข้หวัด หรือติดเชื้อไวรัส พยายามที่จะไม่นำมือไปสัมผัสที่ปาก จมูก หรือตา การหายของโรคหลอดลมอักเสบมักจะมีระยะเวลานาน แต่อาการจะเริ่มดีขึ้นหลังจาก 2-3 วัน อาจมีอาการไอบ่อยครั้งเป็นเวลา 3-4 สัปดาห์ เยื่อบุหลอดลมจะค่อยๆฟื้นตัว กว่าจะแข็งแรงเต็มที่ใช้เวลานานหลายสัปดาห์ ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีระยะเวลาแตกต่างกันไป หลอดลมอักเสบเฉียบพลัน Acute Bronchitis หลอดลมอักเสบเฉียบพลัน เป็นโรคที่เกิดจากการอักเสบของเยื่อบุหลอดลม ซึ่งเป็นท่อที่นำลมหรืออากาศที่หายใจเข้าสู่ปอด ทำให้เยื่อบุหลอดลมบวม มีเสมหะในหลอดลม ทำให้ผู้ป่วยมีอาการแน่นหน้าอก สาเหตุ หลอดลมอักเสบ สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากเชื้อไวรัส กลุ่มเดียวกับที่ก่อให้เกิดไข้หวัดใหญ่ และติดต่อแบบเดียวกับไข้หวัด อาการ ปวดเมื่อยร่างกาย เจ็บคอ แน่นหน้าอก หนาว ไอ ไข้ หายใจถี่ การรักษา การรักษาโรคหลอดลมอักเสบเฉียบพลัน รักษาได้โดยการพักผ่อนให้มากขึ้น ทานยาเพื่อบรรเทาอาการไข้หรืออาการไอ อาการส่วนใหญ่จะหายไปหลังจากไม่กี่วัน ควรดื่มน้ำอุ่นมากๆ เพื่อช่วยให้เสมหะออกได้ง่ายขึ้น หลีกเลี่ยงสิ่งระคายเคืองหรือสิ่งกระตุ้นให้ไอ หลีกเลี่ยงการสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงควันบุหรี่ กลิ่นฉุน สารเคมี ฝุ่น สารระคายเคืองต่างๆ ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบในหลอดลมมากขึ้น อาจเลิกบุหรี่ได้จากการลองเคี้ยวหมากฝรั่ง ปรึกษาแพทย์ด้านผิวหนัง ที่จะช่วยให้สามารถควบคุมหรือเลิกสูบบุหรี่ได้ ซึ่งจะช่วยให้อาการหายเร็วขึ้น ล้างมือบ่อยๆ เพื่อกำจัดเชื้อไวรัส หรือใช้เจลทำความสะอาดมือ หลีกเลี่ยงผู้ที่มีอาการเป็นไข้หวัด หรือติดเชื้อไวรัส พยายามที่จะไม่นำมือไปสัมผัสที่ปาก จมูก หรือตา การหายของโรคหลอดลมอักเสบมักจะมีระยะเวลานาน แต่อาการจะเริ่มดีขึ้นหลังจาก 2-3 วัน อาจมีอาการไอบ่อยครั้งเป็นเวลา 3-4 สัปดาห์ เยื่อบุหลอดลมจะค่อยๆฟื้นตัว กว่าจะแข็งแรงเต็มที่ใช้เวลานานหลายสัปดาห์ ซึ่งแต่ละคนอาจจะมีระยะเวลาแตกต่างกันไป